สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ทิติมาจินเยื่อนะคะเอ่อเป็นนักศึกษารบสรุ่นที่สี่นะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์อ่าท่านผู้นี้นะคะ ก็คือจ่าเอกวิรศักดิ์ภูศรีฤทธิ์นะคะตำแหน่งนักบริหารงานสาธารณสุขหกค่ะของเทศบาลตำบลทับช้างของเรานะคะ อันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวว่าโครงการอบรมนำพลังเครือข่ายอาสาพัฒนาสุขภาพจิตและจิตเวชของหมู่บ้านเขาแดงนะคะ ซึ่งได้รับรางวัลอ่าระดับไหนนะคะ
ระดับประเทศเนี่ย
ค่ะ
อันดับหนึ่งของประเทศ
นะคะ ก่อนอื่นนะคะ โครงการนี้ทำขึ้นเพื่อใครคะ
ครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ ปัจจัยหนึ่งคือว่าเกิดจาก อำเภอสอยดาวนะครับเป็นอำเภอที่มีอัตราการฆ่าตัวตาย อันดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วในส่วนของ สอยดาวนี้ทาง ได้คัดเลือกให้พื้นที่ตำบลทับช้างเป็นหมู่บ้านนำร่องในการ ดำเนินโครงการ สุขภาพจิต
ค่ะ
ต้นแบบ โดยคัดเลือกหมู่เก้าบ้านเขาแดง เป็นหมู่บ้านต้นแบบแล้วก็มีซึ่งมี ความพร้อมในเรื่องของผู้นำแล้วก็มีวัดบ้านโรงเรียนนะครับ
อืม
เป็นส่วนประกอบในการดำเนินโครงการทำให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ นี้ได้ข่าวว่าทำข้อตกลงกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับ วิ วิ วิไลพยาบาลพระปกเกล้า
อืม
นะครับซึ่งทางวิไลก็จะเป็นในเรื่องของการสนับสนุนในด้านวิชาการ
ค่ะ
นะครับ
อันนี้นะคะคาดว่าจะได้รับความสำเร็จจากโครงการนี้ระดับไหนคะ
จริงๆแล้วโครงการนี้นะครับที่ที่ประสบความสำเร็จเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ โดยชุมชนเองนะครับเป็น ชุมชนที่มีความพร้อมในเรื่องของ ศักยภาพของตัวบุคคลด้วยนะครับแล้วก็ทำให้โครงการนี้
อืม
สามารถ เข้าไปแข่งขันแล้วก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศในเรื่องของงานด้านสุขภาพจิต
ค่ะ ระดับภาคตะวันออกเลยใช่ไหมคะ
ระดับประเทศครับ
มันคือได้รางวัลคือสองรางวัลเลยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ครับก็คือมันมีการคัด ประกวดในระดับภาคนะครับก็
อืม
ระดับ
ค่ะ
ภาคก็คือภาคตะวันออกนะครับแล้วก็ได้ระดับประเทศในเรื่องของการดำเนินงานด้านสุขภาพจิตดีเด่น
นี่ไปแข่งขันประเภทอะไรคะ
แล้วก็ คือคือได้อันดับหนึ่งของประเทศนะฮะหมายถึงว่ามันจะมีตัวแทนจาก
ค่ะ
จังหวัดอื่นที่เข้าร่วม นะครับโดยของของเราเนี่ยได้อันดับหนึ่งของประเทศ
อืม
นะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะมีวิมีวิธีการอย่างไรนะคะ ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้ามีมีเอ่อเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้
ครับปัจจัยหลักก็คือเกิดจาก ผู้นำมีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่ง ประชาชนหมู่เก้าบ้านเขาแดงเนี่ยก็มีความ เข้าคือมีความพร้อมนะครับพร้อมพร้อมในเรื่องของตัวบุคคลด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเขาก็มี เขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดีนะครับก็ทำให้โครงการนี้สามารถ
ประสบความสำเร็จใช่ไหม
ประสบความสำเร็จได้
ค่ะแล้วอุปสรรคและปัญหาที่มีวิธีการแก้ไขอย่างไรคะเกี่ยวกับ การอบรมหรือการพลังเครือข่ายของเราเนี่ยมันมีทั้งอุปสรรคและ ก็ปัญหาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อุปสรรคส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ก็คือ จริงๆแล้วในส่วนของอุปสรรคเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับในส่วนของแกนนำที่เรามีการจัดอบรมให้ความรู้นะครับ ว่าบางบางบางคนเนี่ยก็จะ มีภารกิจบ้างในการออกที่จะไปคัดกรอง
คือให้ความร่วมมือกับไม่ให้ความร่วมมือ
ใช่ครับส่วนหนึ่งก็จะ ออกไปคัดกรองในเรื่องของ หมู่บ้านนะฮะประชาชนที่เขามีความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ยเขาเขาจะมีละแวกรับผิดชอบอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ว่ารับผิดชอบประชาชนส่วนไหนแล้วก็จะออกไปคัดกรองดูความเสี่ยงอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะแล้วคิดว่าจุดเด่นของโครงการเนี้ย คืออะไรคะ
จุดเด่นก็คือเกิดผมว่ามันน่าจะเกิดจากการมีส่วนส่วนร่วมของประชาชนมากกว่านะครับแล้วก็ปัจจัยปัจจัยหลักก็คือประชาชนเองเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ ในการดำเนินงานตรงนี้ นะครับ
แล้วมีการต่อยอดกับโครงการนี้ถึงขั้นไหนแล้วคะตอนนี้
ครับหลังจากนั้นเราก็มี ในปีต่อมาเราก็มีกิจกรรมนะฮะในเรื่องของการ จัดอบรมแกนนำเครือข่าย โดย มีการจัด อบรมในในส่วนของหมู่อื่นเพื่อเพื่อสร้างเครือข่าย ในหมู่อื่นเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ
พอดีของเรามีทั้งหมดกี่หมู่บ้านคะ
ของเรามีสิบแปดหมู่บ้านนะครับ
ตอนนี้ทำไปได้หนึ่งหมู่บ้าน
ใช่ครับในปีห้าห้าเราก็มีการดำเนินการจัดอบรมแกนนำหมู่หนึ่งแล้วก็มีหมู่หมู่เจ็ด
ค่ะ
นะครับที่ที่เรา
อันนี้คือข้างหน้านี้คืออะไรคะ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้เป็นโล่นะฮะโล่ที่ว่าเราไปนำเสนอแล้วก็
ได้รางวัลมา
ได้รางวัลมานะครับตั้งแต่ระดับภาคระดับเขตระดับภาคแล้วก็ไประดับประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นโครงการอย่างหนึ่งนะคะที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โครงการนี้ก็มีการต่อยอดไปถึงผู้นำชุมชนวัดโรงเรียนและสถานที่หรืออปทหรือองค์การ บริหารส่วนตำบลต่างๆนะคะ ก็เป็น โครงการดีๆนะคะที่เราสามารถที่จะจัดขึ้นเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเรานะคะให้เป็นนวัตนวัตกรรมใหม่ๆนะคะที่สามารถที่จะเป็นการฟื้นฟูและอบรมเข้าเกี่ยวกับแกนนำได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่ต้องขอขอบคุณท่านจ่าเอกวีรศักดิ์นะคะภูศรีฤทธิ์นะคะที่ให้คำการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ อันนี้นะคะก็มีอะไรฝากให้ ท่านอื่นฟังหรือเปล่าคะว่าโครงการของเราเนี่ยใครต้องการอาจจะมีคนกรอื่นหรือมีอ่าเป็น อ่าหน่วยอื่นนะคะ ต้องการที่มาสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดข้อมูลนะคะ ได้ที่ได้ที่ไหนคะ
ครับ อันนี้เราก็ ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าของเราหมู่เก้าบ้านเขาแดงนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัล ระดับประเทศนะครับ ในเรื่องของ หมู่บ้านต้นแบบสุขภาพจิตดีนะครับ ก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับให้ให้หน่วยงานองค์กรต่างๆที่ มีปัญหานะครับ สามารถที่จะมาศึกษาดูงานนะครับ แล้วก็ หาข้อมูลนะครับว่าการดำเนินการอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ชุมชนเองมีความเข้มแข็งแล้วก็ลดอัตราการฆ่าตัวตายได้นะครับ ก็เรายินดีนะครับ ก็คือ แกนนำสุขภาพจิตหมู่เก้าบ้านเขาแดงนะครับ ถ้าจะมาดูงานก็ประสานมายังเทศบาลตำบลทับช้างนะครับ แล้วทางเราก็จะ พาท่านลงไป
เจาะลึก
ไปไปพูดคุยนะครับกับหมู่หมู่เก้าบ้านเขาแดงว่า เขาดำเนินโครงการในอย่างไรถึงประสบความสำเร็จ